สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวปาสิพามากินชาบูจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ เบิ่งจ้าเมนูสาวปาสั่งมา อันนี้แค่ออเดิร์ฟรอบแรกเด้อนี่จ้ะพี่น้องจ้า ข้อยก็บ่ค่อยสิหิวจ้ะ เอ้าน้ำเดือดแล้วสาวปาก็ มาเอาส่วนประกอบมันลงจ้ะ ใส่มันลงไปมันหมดซุอย่างเลยจ้ะพี่น้องจ้า ใส่หมูลงไปจ้ะหมูสไลด์นี่ แซ่บตะนายจ้ะพี่น้องจ้าละซานเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้าเฮ้ยข้อยใจร้อนละจะแม่นนั่นเดือดจ้ะ <laughs> พี่น้องจ๋าตามด้วยผักจ้ะใส่มันเบิดโคตรเบิดเหงาเบิดตระกูลเลยจ้ะพี่น้องเบิ่ง ใส่ทุกอย่างที่มี <laughs> ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้าจ้ะพี่น้องจ๋าเฮาสิได้ต้มรอบเดียวนะจ้ะสาวปลามากินจั่งซี้แหมจ้ะ ใส่สาหร่ายวากาเมะติเขาว่าอืม ใส่กุ้งยั่วๆเลยจ้าใส่ลงไป ให้มันสุกพร้อมกันจั่งสิทันกินจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งน้ำจิ้มเขาเจ้าจ้ะโอ้พี่น้อง ฟดออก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 แล้วพี่น้องจ๋า มาเบิ่งผลงาน อืมมันน่าทานมากเอ้า ซดน้ำซุปคำแรกจ้ะพี่น้องพูด เอาเป่าซะก่อนจักหน่อยมันสิลวกปากแต่ปานนั้นก็ลวกอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> ปานนั้นลิ้นก็โพงอยู่จ้ะเอ้าตามด้วยเชิบเชิบออเดอร์เชิบผักก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะใส่ผักก่อนจ้ะ <laughs> มันจั่งสิบ่อึนเนาะจ้ะสาวปามากินผักก่อนแล้วจั่งกินเนื้อลงไปจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งใส่ลงไปจ้ะจุกๆผักจ้ะ ใส่ผักจุกๆเลยจ้าแล้วก็อิ่มผักก่อนจ้า <laughs> ตามด้วยหมูจ้ะพี่น้องจ้ะคำใหญ่ๆโอ้ อืมเบิ่ง มันฮ้อนหมูเนื้อบางๆจ้ะจิ้มน้ำจิ้มลงไปจ้ะพี่น้องเบิ่ง อืมฉ่ำๆจ้ะจุกๆอ่ะงับ ข้อยพากข้อยก็อยากอีกละขนาดข้อยท้องยังแน่นๆอยู่เดะอันนี้ที่เด็ดจ้ะพี่น้องจ๋าไส้อ่อนจ้ะอู้ยแม่นแนวแซ่บสุดก็แม่นไส้อ่อนนี่ล่ะจ้ะ กินเทิงตับเทิงไตเทิงไส้เทิงพุงจ้ะพี่น้องจ๋า มอมเขาเทื่อสี่เทื่อห้าจ้ะ ปานปอบ แต่ก็บ่ต่างจากปอบดอกจ้ะซุมื้อนี้ <laughs> กินดิบหลายจนเขาเอิ้นปอบเนาะพี่น้องเนาะอืมเบิ่ง พี่น้อง มันยั่วมากเลยจ้าตามด้วยปลาหมึกจ้าหมึกตัวใหญ่ๆจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปจ้ะพี่น้อง มาโมมเข้าปากจ้ะ คำละโตเลยจ้ะพี่น้อง ว้าย อืมฟินจ้าพี่น้องจ้าพูดมีภาพสองจ้ะ <laughs> ตับลงไปจ้ะพี่น้องจ้าตับนี่ใส่บ่โดนเด้อจ้ะพูนตับแล้วยังตามด้วยไส้อีก ปอบดีๆนี่เองจ้ะพี่น้อง <laughs> สาวปลาใส่หมูเด้งลงไปจ้ะเบิ่งถ้วยข่อยจนว่าพูนจุนพูนจ้ะพี่น้องจ้ะพูน ตับสุกจักหน้อยพอเหิมๆจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เพิ่นฟินแฮงจ้ะมีความสุขได้กินตับกินไตกินไส้กินพุง <laughs> ผักเดียวก่อนจ้ะพี่น้องจ๋ามากินผักจ้ะพี่น้อง อืม แลดูจ้ากินผักจ้า ตามผักลงไป ตามสุดท้ายตามด้วยกุ้งจ้ะแนวมันแกะยากจ้ะพี่น้องจ๋ามือมันเปื้อนเนาะจ้ะ อืมเบิ่งพู้น พู้น โอ้ข้อยก็กินโพดกินโพยข้อยกินคือหิวคือหอดนี่ มาแล้วผู้ชาย ผู้ชายมาเสิร์ฟไอติมจ้า ไอติมยั่วๆจ้า พี่น้องจ๋า หารอบสองจ้ารอบแรกข้อยลืมถ่ายตอนกินจ้ะบ่แม่นลืมถ่ายลืมกดจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่ง บู๊ยกินคือหิวคือหอดนี่เด้พี่น้องจ๋าเบิ่งเดี๋ยวมันไข่อึงเลืองคอตันจะหลือแล้วบู๊ยพู้น พู้นนะกินลงไปเบาหวานถามหา เบิ่งบ่ค่อยสิอันนี้เด้จ้ะพี่น้องจ๋าน้ำหนัก <laughs> ตันจะลืออีหลีจ้ะสาวปลาเอาบ่แค่มื้ออื่นจังลดจ้ะพี่น้องจ๋าพู้น เพิ่นมีความสุขหลายจ้ะกับของหวาน อืม พี่น้อง ตามด้วยไอติมข้าวเหนียวมะม่วงจ้ะ มาแคนตาลูปต่อจ้ะพี่น้องจ้ะมักนัดอีก <laughs> ใส่มันลงไปจ้ะพี่น้องอ้าวผู้ชายมาเสิร์ฟอีกแล้วสั่งอยู่สี่ห้ารอบจ้ะพี่น้องจ้ะ พนักงานจนแนมหนาเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> สั่งหลายหลายก็แนวเพิ่นตักให้เทื่อละอันเทื่อละอันเนาะเทื่อละอันเทื่อละก้อนน่ะแหมพี่น้องจ้ะอืม อืมไอติมกะทิแซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะอืม เบาหวานจะแม่นสิถามหาข้อยจ้ะ <laughs> มาเบิ่งผลงานสอกินเกลี้ยงจ้ะพี่น้องบู๊ยเบิ่งเกลี้ยงออดหลอดจ้ะพี่น้องจ้าไอติมเบิดยี่สิบถ้วย พนักงานผู้ใดย่างผ่านก็จะแม่นแนมหน้าข้อยอุ้ย ข้อยก็สั่งเอามันคุ้มนะจ้ะพี่น้องจ้ะเอาเอาละจ้ะพี่น้องสาวปลาขอลาไปก่อนนะจ้ะมื้อนี้กราบสวัสดีจ้า